สวัสดีครับ อยู่ผม BossPC เหมือนเช่นเคยในทุกๆวันครับ วันนี้วันเสาร์ครับ ฝนตกตั้งแต่ตีสามยันตอนเนี้ย กี่โมงแล้วเนี่ย กี่โมงแล้ววะนาฬิกาตรงไหมวะเนี่ยเดี๋ยวดูกัน สี่โมงครึ่งฝนยังไม่หยุดเลยครับ ยังตกค่อนข้างหนัก หนักเบาสลับกัน ดูแลสุขภาพกันด้วยแล้วกันนะครับผมน้ำก็ท่วมเป็นบางแห่งนะ กูพยากรณ์อะไรของกูวะเนี่ย อ่ะโอเค มาดู สาม เครื่องวันนี้กันดีกว่า มีแต่โทนขาวทั้งหมดเลยนะครับสามเครื่องวันนี้ เดี๋ยวไล่ทีละ อุ้ยมี ห้าศูนย์หกศูนย์ Ti การแหลก เป็นตัว White โอ ซี ด้วย อ่ะโอเค เครื่องไหนเบาสุดวะวันนี้ เดี๋ยวดูกัน น่าจะเครื่องนี้ เบาสุดน่าจะเครื่องนี้แหละครับ สองหมื่นสามพันสองร้อยเก้าสิบ สองสามสองเก้าศูนย์ สเปคก็ดูจาก total รวม โอเคนะ ผมใช้คำว่าโอเคเลยสเปคนี้ อ่ะ มา เป็น Intel ไอ ห้า Gen สิบสอง ครับ สิบสอง สี่ร้อย F หก Core สิบสอง Thread Turbo สี่จุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ นั่นเองครับ แล้วก็ Motherboard เนี่ยเป็น เอช หกหนึ่งศูนย์ เอ็ม เอส ดี ดี อาร์ โฟร์ จากแบรนด์ เอ็ม เอส ไอ นั่นเองครับ แล้วก็ แรม แรมตัวนี้คือ ขอดูกันนะ อ๋อ เป็น สามสิบสอง จิกครับ ดี ดี อาร์ โฟร์ bus สามพันสองร้อย เอ็กซ์ พี จี เป็นแรมแบบ อาร์ จี บี นั่นเอง ก็เน้นในเรื่องของความสวยงามด้วยนะ เครื่องนี้ก็จะมีในเรื่องของสายถัก สายถัก Hyperzen ยี่สิบสี่ pin ที่ตัว Motherboard หวี สาม ตัวนะครับผม แล้วก็สายถักขาวตรงนี้นะ แปด pin ที่ตัวการ์ดจอ การ์ดจอตัวนี้คือ Gigabyte Eagle เป็นตัว สาม พัดลมนะ ลองย่อดูครับ เป็น เอ เอ็ม ดี Radeon อาร์ เอ็กซ์ หกพันหกร้อย นะครับ เป็นตัว แปด จิก จี ดี ดี อาร์ หก สาม พัดลมนั่นเอง ถ้าใครเน้นเล่นเกมแล้วงบไปไม่ถึงหมื่นนะ ตัวนี้จบจริง แล้วมีผล test ด้วย ผมพูดอย่างนี้ละกัน สเปคนี้มีผล test คุณสามารถทักถามแอดมินเพื่อดูผล test สเปคนี้ได้นะครับ แล้วก็มีเพิ่ม sink เข้ามาครับ sink ลมระบายความร้อนตัวนี้คือ เค เอ หกร้อย ดี ดับเบิลยู จากแบรนด์ซามานะครับ เป็นตัว หก heat pipe ทองแดง หนึ่ง tower สอง พัดลมคู่นั่นเองนะครับ ระบายความร้อนได้เย็นกว่าเดิมประมาณสัก ยี่สิบ องศานะครับ จริงๆ sink เดิมก็เอาอยู่นะ ไอ ห้า สิบสอง สี่ร้อย เอฟ เนี่ย sink เดิมเนี่ย ไม่ได้ร้อนขนาดนั้น แต่ใส่ก็เย็นกว่าจริงๆนะครับ แล้วก็ได้เรื่องของความสวยงามที่ให้มามากกว่าด้วยนะครับผม อ่ะโอเค แล้วก็ในส่วนของ เอ็ม ทู เป็น เอ็น วี เอ็ม อี ครับ ความจุเครื่องนี้ก็อยู่ที่ ห้าร้อยสิบสอง จิกเครปนั่นเองตามนี้นะจ๊ะพ่อแม่พี่น้อง อ่ะโอเค power supply ครับ power supply ตัวนี้เป็น เจ็ดร้อย วัตต์ X Power Pro นะครับ แปดสิบ พัทไว้ Sigma Tech นั่นเอง แล้วเคสตัวนี้คือ Tsunami X Pro ถูกไหมครับกล้อง อ่ะ Tsunami X Pro ไว้พัดลมมีมาให้ สาม ตัวครับ บน สอง หลัง หนึ่ง ตามนี้จบเจ้าเรียบร้อย แล้วพัดลมเป็นแบบ เอ อาร์ จี บี ซิงค์ลมก็เป็น เอ อาร์ จี บี คุณสามารถปรับไฟผ่านรีโมทได้นะครับ อย่างนี้ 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 ว่ากันไปแล้วแต่ชอบนะครับ อ่ะ โอเค จบปิดไฟได้ เปลี่ยนไฟได้ กระจกหน้า Temper Glass กระจกข้าง Temper Glass จบเรียบร้อยครับ สองสามสองเก้าศูนย์ ลองพิจารณากันดูแล้วกัน ต่อมาขอถัดไปที่เครื่องแรกครับ ก็คือเครื่องนี้ เคสตัวนี้มีชื่อว่า Tsunami Y นั่นเองครับ พัดลมให้มา สาม ตัวเหมือนกัน สวยนะ เคสตัวเนี้ย ตรงนี้ สอง ตัว เอ อาร์ จี บี พัดลม สอง ตัว หนึ่งร้อยยี่สิบ มม แล้วก็ด้านหลังตัวหนึ่งนะครับ อ่ะ ประกอบมาดู total รวมทั้งเครื่องก่อน ก็ประมาณนี้ จบอยู่ที่ สามห หกเก้าเก้าศูนย์ อันนี้น่าจะ อ๋อ ลูกค้ารับเองโคราชครับ เครื่องนี้ไม่ไกลไม่ไกลครับ แต่ลูกค้าอยู่ไหนไม่รู้นะ แต่รับเองโคราช เอ้ย จำได้แล้ว เครื่องเนี้ยลูกค้าอยู่กาญใช่ป่ะ อ่า ลูกค้าอยู่กาญจนบุรีครับ สั่งมัดจำไว้แล้วจะเดินทางมารับเอง กล้องมา มาที่กูนิดนึงครับ อ่ะ ผมจะบอกว่า อยู่ไหนก็ช่าง ถ้าไว้ใจก็ให้เราจัดส่งให้ก็ได้ แต่ถ้าไม่ไว้ใจก็ ก็จะเป็นอย่างเงี้ย ก็จะเดินทางมาหรืออะไรเงี้ย ก็ ก็แล้วแต่เอาแล้วแต่สะดวกแล้วกันนะครับ คุณสามารถติดตามผมได้ทั้งใน Facebook แล้วก็ YouTube นะครับผมตามนี้ อ่ะ โอเค TikTok ด้วยนะครับ มาพูดถึงสเปคเครื่องนี้กัน แต่จริงๆเห็นใจลูกค้านะ มาไกลนะครับ เครื่องเนี้ย Intel ไอ ห้า สิบสี่ สี่ร้อย เอฟ ครับ เป็นตัว สิบ core สิบหก thread Turbo สี่จุดเจ็ด กิกะเฮิรตซ์ นะครับ แล้วก็แรมเป็น Abaser Nox ครับ สามสิบสอง จิก ดี ดี อาร์ ไฟว์ เดี๋ยวผมดู bus แป๊บหนึ่งครับ ตัวนี้เป็น bus หกพัน นะ ก็คือ สิบหก จิก คูณสอง Dual Channel เป็นแรมแบบสี Silver อาร์ จี บี นั่นเอง แล้วก็ตัวชุดน้ำระบายความร้อนนะครับ ตัวนี้คือ Xigmatek แอล เค Digital White นั่นเองนะครับ ที่ตัวจอของปั๊มน้ำมันจะมีบอกอุณหภูมิ ซี พี ยู แล้วก็อุณหภูมิการ์ดจอแบบ Real Time ด้วยนั่นเองนะครับ อย่างตอนเนี้ย ซี พี ยู มันอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ด องศา การ์ดจออยู่ สามสิบ สามสิบเก้า องศา เพราะว่ามันไม่ได้เปิดอะไรเลย น่าจะมีเปิดแค่ YouTube มั้ง เนี่ย ให้ดู เนี่ย เปิดแค่ YouTube ทิ้งไว้ตามนี้นะครับ อ่ะ โอเค นี่ขึ้นละ พอรัน YouTube ขึ้นละ เริ่มขึ้นมาหน่อยหนึ่ง เริ่มสวิงหน่อยหนึ่งละ เห็นไหม อ่ะ คุณสามารถมองผ่านกระจกแล้วดูอุณหภูมิแบบเรียลไทม์ได้เลยตามนี้นะครับผม อ่ะ โอเค แล้วก็ในส่วนของ เอ็ม ทู ครับ เป็น เอ็น วี เอ็ม อี ความจุก็อยู่ที่ หนึ่ง เทราไบต์ เป็นตัว เอส เอ็น ห้าแปดศูนย์ ดับเบิลยู ดี Blue นั่นเอง หนึ่ง เทก็ถามว่าเยอะไหม อันนี้ก็แล้วแต่คนมองนะ แล้วแต่การใช้งาน คนบางคนเอาไปเก็บเกมใหญ่ๆ สี่ห้า เกมก็เต็มแล้วนะครับผม หรือว่าไม่ได้ใช้อะไรก็มีพื้นที่เหลือเหลือเฟือแน่นอน การ์ดจอตัวตึงเลยครับ ตัวนี้คือ Galax One Click โอ ซี เป็นตัว White นั่นเองครับ ห้าศูนย์หกศูนย์ Ti ห้าศูนย์หกศูนย์ Ti นะ ตัวนี้เป็นตัว Two Fan ก็คือ สอง พัดลมแล้วเป็นแบบ อาร์ จี บี ด้วย สวยจัดเต็มระบบครับตามนี้ อ่ะ โอเค เอ้ย โทษทีนะ พัดลมมันเป็น อาร์ จี บี ป่ะ กล้องรู้ป่ะ เดี๋ยวผม เดี๋ยวผมเช็คให้ชัวร์ก่อน เดี๋ยวผมดูให้ชัวร์ก่อนนะ ผมดูที่กล่องก่อน ตึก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  ไม่ใช่ครับ เป็นสีขาวเฉย เป็นสีขาวเฉยครับ ตัวนี้ เป็น เป็นไฟขาวตามที่ทุกคนเห็นเลยครับ เนาะ ตามหน้าเว็บไซต์ก็เป็น ก็เป็นการ์ดจอขาว มันไม่ได้บอกว่าเป็น เอ อาร์ จี บี นะครับ ตามนี้ แต่ก็สวย อ่ะ ลองดูใต้พัดลมครับ นี่ ตรงเนี้ย ตรงเนี้ยไม่ใช่สติกเกอร์นะครับ มันเป็นไฟลอดออกมาจริงๆนะ เป็นไฟแบบ แอล อี ดี ลอดออกมาสีขาวตามนี้นะครับ การ์ดสวยมากตัวนี้ แล้วก็ในส่วนของ Motherboard เป็น Gigabyte บี เจ็ดหกศูนย์ เอ็ม ดี สาม เอช พี ดี ดี อาร์ ไฟว์ เป็นบอร์ดที่มี เอ อาร์ จี บี ด้วยตามนี้ แล้วก็ Power Supply ครับ เป็น แปดร้อย วัตต์ แปดสิบ พัทไว้ Mega Max Xiaomi นั่นเองนะครับ นี่กล่องเลยเป็นอย่างนี้ เอาดูกล่องเลยก็ได้อะ กล่องก็ไล่ลงมาเลยครับ ปึ๊ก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  ลงมาตามนี้จบประกอบออกมายัดใส่เครื่องจัดระเบียบจัดอะไรให้เรียบร้อยครบสเต็ปครับ แล้วเครื่องนี้จบไปแค่เท่าไหร่เองวะเนี่ย สามหก หกเก้าเก้าศูนย์ อ่ะลองพิจารณาดูแล้วกันนะ ตามนี้ลูกค้าอยู่การเดี๋ยวมารับ น่าจะวันนี้แหละ นะครับอ่ะโอเคต่อมามาดูเครื่องนี้กันครับ เครื่องนี้ ห้าแปดเก้าเก้าศูนย์ รู้สึกว่าจะไปกทม นะครับ ไปกทม ก็คือกรุงเทพมหานครนั่นเองนะครับผม สเปคตัวเครื่อง Intel ไอ ห้า สิบสี่ห้าร้อย ครับ เป็นตัว สิบสี่ core ยี่สิบ thread Turbo ห้าจุดศูนย์ กิกะเฮิรตซ์ มีกราฟิก on ซี พี ยู แล้วจับคู่กับการ์ดจอที่เป็น ห้าศูนย์เจ็ดศูนย์ ครับ เป็นตัว Zotac Amp Infinity นั่นเองครับ สามพัดลมนะ ตัวนี้ สิบสอง จิก จี ดี ดี อาร์ เจ็ด สามพัดลมนะครับ คุณผู้ชม แล้วแบบสวยจัดเป็นแบบ clean clean อย่างนี้เลยครับพ่อแม่พี่น้อง อ่ะโอเค แล้วก็ในส่วนของแรม แรมเป็น Apacer Nox Plus หกพัน ก็คือ สิบหก จิกคูณสอง Dual Channel ก็คือ สามสิบสอง จิกนั่นเอง ชุดน้ำ สาม ตอน สามหกศูนย์ มม ไอ ดี Cooling เอฟ เอ็กซ์ สามหกศูนย์ ไอ เอ็น เอฟ ไว้นั่นเองนะครับ แล้วก็ Motherboard บี เจ็ดหกศูนย์ เอ็ม ดี สาม เอช พี ดี ดี อาร์ ไฟว์ เอ อาร์ จี บี เหมือนกันนะ ตามนี้ เอ็ม ทู เอ็น วี เอ็ม อี ครับ ความจุก็อยู่ที่อยู่ที่ เป็น Kingston ครับ ตัวนี้ Kingston เอ็น วี สาม ตัวเนี้ย Read หกพัน นะครับ ความจุหนึ่งเทราไบต์นั่นเองตามนี้นะครับ แล้วก็ในส่วนของ power supply ครับ เป็น แปดร้อยห้าสิบ วัตต์ แปดสิบ พัทบอน ไอ ที Sonar นั่นเอง เคสตัวนี้คือ Montech King เก้าสิบห้า Pro พัดลม หก ตัว ล่าง สาม ตรงนี้ สอง ตรงนี้ ตรงนี้ สอง แล้วก็ตรงนี้ หนึ่ง จบเรียบร้อยตามนี้ ห้าแปดเก้าเก้าศูนย์ ไปไม่ถึง หกหมื่น ครับ เปลี่ยนไฟได้อยู่แล้วนะครับ แล้วถามว่าเครื่องนี้ทำอะไรได้บ้าง ผมบอกเลยว่าจบเจ้าทุกอย่างแล้วกันนะ ไม่ว่าจะในมุมของ stream เกม render งานทำงานนะครับ ปรับสุดทุกเกม ทู เค โฟร์ เค ได้ แต่อาจจะไม่ได้สุดทุกเกมนะสำหรับ โฟร์ เค นะครับ เพราะว่าการ์ดจอมันก็มีมีพวก frame gen มีเทคโนโลยีใหม่ๆอยู่แล้วสำหรับ ห้าพัน ซีรีส์นะครับผมก็จบเรียบร้อยนะ สาม เครื่องวันนี้ งบเท่าไหร่อะไรยังไงก็ คุยกันคุยกับแอดมินได้ โปรโมชั่นเดือนพฤษภาก็จัดหนักจัดเต็มให้อยู่แล้ว ในเรื่องของราคาแล้วก็เรื่องของสเปค คุณสามารถคุยเพิ่มเติมได้ที่แอดมินทุกแพลตฟอร์มนะครับ ใน ไลน์ Official ใน Shopee นะครับผม แล้วก็ในแฟนเพจ Facebook ตามนี้ โทรหารับสายตลอดตอบแชท แปดโมงเช้าถึง ห้าทุ่มทุกๆวันอยู่แล้ว จบเจ้าเรียบร้อยนะ วันนี้ฝากไว้ด้วยแล้วกันที่ BossPC ครับ